ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังเป็นกระดูกคอเสื่อมปวดมากจนนอนไม่หลับขยับก็ปวดเงยก็ปวดก้มก็ปวดรักษาไม่หายสักทีถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้หายคนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ตึงคอมากก้มลำบากเงยยากทำท่าแต่ละท่าก็โคตรยากเลยวันนี้ครับอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ดีครับคุณจะได้เข้าใจว่าเพราะอะไรครับทำไมคุณยิ่งรักษาแล้วทำไมคุณถึงไม่หายสักทีโอเคไหมเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวๆขอหัวใจมารัวแล้วก็ say hello say hi ทักทายกันมาขอหัวใจมารัวๆครับมาดูกันฮะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ทำไมหมอซันวันนี้แต่วันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ามาเร็วเคลมเร็วแล้วก็จะไปเร็วนะฮะเพราะว่าวันนี้คนไข้รอแล้วคนไข้กำลังจะมาแล้วนะฮะนะครับแต่วันนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานฮะ มันมีปัญหา มันมีปัญหาครับคนไข้มีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังแล้วผมเจอเยอะมากอย่างเช่นเคสเมื่อวานมีเคสฝรั่งครับทุกคนฮะเคสฝรั่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่เป็นมานานมากนะฮะเขารักษาอยู่ที่เยอรมันฮะเป็นคนเยอรมันนะครับแล้วปรากฏว่าเอ็กซเรย์ MRI แล้วนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปิ้นนะฮะคนไข้ยืนยันครับไม่อยากผ่าตัดครับว่าคุณหมอว่าต้องผ่าตัดไฟเลยครับแล้วคนไข้ไม่ต้องการผ่าตัดก้มลำบากเงยยากแล้วรู้สึกว่าบิดคอไม่ได้บินรักษามาเมืองไทยตอนแรกไปหาโรงพยาบาลเอกชนก่อนครับคิดว่าน่าจะช่วยได้ปรากฏว่าก็ไปทำ shock wave ไปทำอัลตราซาวด์อาการก็มีดีขึ้นฮะ ภรรยาเป็นคนไทยครับบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นต้องมาเจอหมอซันแล้วก็เลยพารักษากันไปวันนี้ครับเขากลับบ้านยังมีความสุขแล้ว วันนี้ผมเลยมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นสำคัญให้คุณเข้าใจว่าบางทีครับว่าทำไมคุณถึงไม่หาย คุณเป็นเพราะอะไรคุณรักษาผิดวิธีคุณรักษาผิดโรคคุณไม่เข้าใจโรคที่คุณเป็นหรือเปล่าโอเคไหมถ้าเขาแล้วขอหัวใจรัวๆฮะขอหัวใจมาดูครับเดี๋ยวนะผมขอเช็คแสงเช็คเสียงเช็คสีหน่อยฮะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 
สรุป ยาโรค
คุณไม่เข้าใจมาเอาเข้าแล้วโอเคมาฮะ โอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้เข้าไหม อันนี้ เข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวขอหัวใจมารัว แล้วบางครั้งครับอาการปวดคุณมันรบกวนคุณครับทำให้คุณครับมีปัญหาเรื่องการนอนคุณนอนไม่ได้ ถูกไหมคุณนอนไม่หลับ ถูกไหมคุณเอาใจไม่ได้แล้วคือว่าบางคนนะฮะอย่างล่าสุดเมื่อวานก็มีเจออยู่เคสหนึ่งฮะคนไข้ครับมีปัญหาอย่างนี้ฮะคุณลองฟังไปเรื่อยๆนะว่าอันนี้คือคุณหรือเปล่าคนไข้มีปัญหาว่านั่งอย่างนี้ได้ เมื่อไหร่ที่เล่นมือถือสักพักรู้สึกว่าขาแขนเริ่มตกเริ่มไม่มีแรง เวลานอนรู้สึกว่าต้องเอาหมอนนี่คือเปลี่ยนเป็น10ใบเป็น100ใบก็ไม่ดีขึ้นแต่ว่ายางพารายี่ห้อไหนนะทำแล้วนะเปลี่ยนแล้วยี่ห้อคุณภาพดีเพิ่มความนิ่มเพิ่มความ ม้วนความมีการแบบไปซื้อแบบเขาเรียกอะไร customize นะเคยไหมฮะเนี่ยภรรยาผมก็เคย customize ปรากฏว่านอนแล้วปวดกว่าเดิมอาการไม่ดีขึ้น เพราะอะไร ถูกไหมแล้วบางคนแบบอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือแล้วก็รู้สึกว่าแล้วมันอึดอัดล่าสุดครับเพิ่งเจอคนไข้ฮะเนี่ยเคสเดียวกันฮะบอกว่าถ้าสมมุติต้องบินไปต่างประเทศแล้วต้องนั่งรถเขาเรียกรถเครื่องบินถูกไหมแล้วก็ต้องแบบคอพิงอยู่คนไข้จะรู้สึกทรมานมากชั่วโมงนึงก็อยู่ไม่ได้แล้วแล้วเนี่ยบินไปญี่ปุ่นไม่ได้ลูกชวนจะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้ เกิดอะไรฮะเสียใจดราม่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคไหมเท่านั้นยังไม่พอฮะคุณไม่ได้ฮะได้ยามากินเฟสไปไงคลินิกก็เหมือนกันก็ยังมี ตอนกินยาหมอฟันเคยสั่งยากับหมอฟันแล้วตอนนั้นกินยาที่อื่นแล้วไม่หายแล้วพอสั่งยาหมอฟันไปอาการกินปรากฏว่ากินแล้วอาการดีขึ้น นะแต่สิ่งที่เกิดคือกลัวตับกลัวไตอีกถูกไหมพอกลัวตับกลัวไตเสร็จแล้วก็หยุด ยาแล้วไงอาการปวดกระโดดขึ้นแล้วก็แบบโอ้ทำยังไงดี เห็นไหมเห็นไหมกายภาพไปทำแล้วก็ shock wave ไปแล้วนวดทำไมมันไม่ดีขึ้นเพราะอะไรวันนี้เรามาชี้แจงแถลงไขกันดี สวัสดีครับคุณนันพัฒน์ฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ กล้ามเนื้อตึงทั้งตัวมียาไหมครับเป็นโรคอะไรครับคุณสุทัศน์ฮะต้องกลับมาก่อนว่าเป็นโรคอะไรฮะกล้ามเนื้อตึงนะถ้าเป็นกล้ามเนื้อจากกลุ่มที่เป็นแบบเกลือแร่ยาอาจจะไม่ช่วยฮะต้องไปแก้ที่เกลือแร่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อจากกระบวนการอักเสบยาช่วยมีฮะอันนี้มี โอเคเนาะ เขาให้มาแล้วขอหัวใจมาดูฮะ วันนี้มาเร็วเค็มเร็วฮะ <laughs> มันนี้มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ทำไมนี่มันเข้าไม่ได้ เพราะอะไรมันเข้าไม่ได้ ผมจะอยากอ่านคอมเมนต์นะทุกคนไม่ใช่อะไรฮะอยากอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวคอมเมนต์มันไม่ขึ้น คอมเมนต์มันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเหมือนกันไม่เป็นไร โอเคงั้นใครมาฟังก็ถือว่าโชคดีฮะไม่เป็นไรฮะ ผมคิดว่าผมกำลังคุยกับคุณแล้วกัน คุณเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนที่มีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่ให้ตั้งใจฟังนะ อันแรกครับคุณต้องรักษาให้ถูกโรคก่อนครับ ถ้าหมอนรองกระดูกจัดการได้ครับคุณสุทัศน์ครับไม่ยากครับหมอนรองกระดูกถ้าไม่ต้องการผ่าตัดฮะไปหาหมอฟันได้จัดยาอาการดีขึ้นฮะ ตอบคำถามคุณสุทัศน์นะทางช่องนี้นะฮะช่องดำนะฮะ คีย์คืออะไรฮะ คุณต้องรักษาให้ถูกโรคก่อน ไล่กลับมาเคสนี้ไปหาอะไรกับผู้หญิงเนาะที่ม่วนหมอฟันเพิ่งเจอมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่แล้วเป็นมากี่ปีฮะทุกคนฮะเป็นมา10 ปี ตอนแรกชะล่าใจครับไปนวดฮะ อันนี้ระวังนะอันนี้ระวังนะข่าวเพิ่งออกได้ยินไหมฮะ อันตรายนวดยังไงแล้วเกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้ โอเควันนี้ถ้าคุณชอบนวดฮะนวดไปนวดเป็นอาหารเรื่องการปวดคอบ่าไหล่แล้วไปนวดคอฮะสิ่งที่เกิดขึ้นที่หมอบอกต้องอันตรายมากครับคุณได้ยินข่าวไหมฮะล่าสุดว่าคุณภรรยาไปนวดให้สามีแล้วไปนวดบริเวณของนี่ฮะ carotid artery คือเส้นเลือดที่เป็นสมองเป็นเส้นใหญ่มากฮะแล้วตรงนี้ฮะมันจะมีพวก plaque หรือพวกไขมันอุดตันแล้วมันไปเขี่ยแล้วปุ๊บเส้นเลือดอุดถ้าเส้นเลือดฉีกขาดก็อันตรายด้วย อันนี้ระมัดระวังมากๆนะฮะอย่าหาทำนะโอเคไหมถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์บอดีมากๆให้หน่อย get เนาะขอบคุณมากครับคุณ AS บอกว่าได้ความรู้ฮะเคลียร์เนาะสวัสดีคุณนันทพัฒน์นะสวัสดีอีกรอบหนึ่งฮะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นครับอันนี้ระวังมากๆอ่ะเคสนี้ก็ไปนวดมาปรากฏว่าไม่ดีขึ้นทำกายภาพมาไปอัลตราซาวด์นะครับก็เหมือนจะผ่อนคลายทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอาการมันเริ่มเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณไม่รู้ตัวสักพักตอนแรกแค่ปวดคอบ่าเริ่มมาไหล่ อ่ะบางคนลงมาสะบักบางคนมาตรงกล้ามเนื้อสะบักบางคนลงมาที่แขนเห็นไหมแล้วรักษายังไงฮะไม่ดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็บางคนก็เลยไปฝังเข็ม ปรากฏว่าฝังเข็มแล้วอาการเจ็บกว่าเดิมเป็นไหม ฝังเข็มแล้วอาการเจ็บกว่าเดิมล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งปรึกษาหมอฟันนะฮะแล้วไปฝังทำไมเขาเจ็บกว่าเดิม ตอนแรกฮะตอนขาเข้าฮะอันนี้นี่เคสหลังนะนี่เล่าให้ฟังแต่เคสคอไม่น่าจะเกิดถ้าเคสคอเกิดผมว่าแปลกละ ตอนเข้าอ่ะเดินเข้าแล้วตอนออกคือนั่งออกมา รู้นะฮะอันนี้รู้ไว้ก่อนเลยนะถ้าวันนี้คุณเป็นปวดคอบ่าไหล่กลับมาที่คุณเป็นโรคอะไรถ้าคุณจะเลือกใช้การฝังเข็มถ้าเป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบการฝังเข็มแบบ dry needling ช่วยได้ผมบอกเลยช่วยได้ดีโอเค work แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นลักษณะของทับเส้นอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะช่วยได้ไม่ได้เยอะมากเพราะมันแก้ไม่ถึงตรงเนื้อไขสันหลังคุณต้องฝังเข็มแบบที่หมอฟันรักษาคนไข้ เคลียร์เนาะ อันนี้เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอันนี้ตอบประเด็นนี้ก่อน วันนี้ผมจะแก้ทีละข้อ คำถามอยากรู้ไหมนอกเหนือจากปวดคอบ่าไหล่ที่เป็นกล้ามเนื้อแล้วมันมีโรคอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมพูดเฉลยไปแล้วนึงละเคสนี้พอสุดท้ายฮะคุณฝรั่งไป MRI ที่แบบก้มลำบากเงยลำบากเขาเป็นแล้วคอตึงมาก ไป MRI ปรากฏว่าเจอลักษณะของหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนี่ฮะ ให้ทุกคนดูจะได้มีกำลังใจแน่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชึบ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  นี่ฮะ มาจากเยอรมัน
โอเค
The sun first time 10
เห็นไหม
days ago, 5 months neck area.
ปวดคอมา5 เดือน
I don't know when morning
เขามาอยู่นี่ขอโทษ
Thank you, doctors.
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ
To go first time. After 5 months of pain in my neck area, I got three treatments here at Dr. Sun, and now I feel much relaxed. Yeah.
ขอหัวใจรัวๆหน่อยฮะเห็นไหม เคสนี้ฮะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า myofascial pain การรักษากลุ่ม myofascial pain การรักษาเรื้อรังจะไม่เหมือนกับคนที่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับ ไม่เหมือนคนที่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับปวดกล้ามเนื้อธรรมดา ปวดกล้ามเนื้อธรรมดาโอเคคุณทำอะไรก็ทำไปเถอะอยากจะไปกายภาพไปนวดกินยาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่ในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันจะเกิดสิ่งนี้ฮะ เห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นเนาะ เห็นไหม คุณเห็นจุดๆก้อนๆนี้ไหม ต้องขอประทานอภัยนะมันต่อ iPad ไม่ได้เห็นไหมกล้ามเนื้อแล้วเขาเอาสมมุติตรงนี้คือแดงๆที่คุณปวดแล้วเขาลากมาเห็นไหมว่ามันมีจุดๆนี่คือเส้นใยกล้ามเนื้อและมันเป็นก้อน พอมันเป็นก้อนอยู่ข้างในคุณจะรักษาแบบธรรมดาทั่วไปได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เคสนี้ก็จะใส่แบบกายภาพทำมาหมดแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นเคสนี้รักษานอกจากการที่หมอฟันช่วยฝังเข็มแล้วหมอฟันต้องเข้าไปฝังเข็ม dry needling ตรงนั้นคนปวดด้วย แต่ตอนแรกคนไข้บอกว่าปวดมากมันถูกไม่ได้ งั้นการฝังเข็มของหมอฟันคือต้องใช้จุดที่อื่น เก็ตนะใช้จุดไกลใช้จุดมือใช้จุดที่แขนในการรักษา คุณไม่ต้องตกใจนะคนที่เขาฝังเข็มเป็นจริงๆเขาคือฝังเข็มแขนฝังเข็มมือคอหายได้หลังหายได้อย่างเช่นเคสคอเนี่ยผมไม่เคยไม่นานๆจะให้นอนคว่ำนาทีส่วนใหญ่เป็นผมเป็นนอนหงายไปดูคลิปรีวิวในบ้านแดงได้เลย เก็ตเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ ประเด็นต่อไปคืออะไรฮะ ประเด็นต่อไปคืออะไรฮะ นอกจากโรคนี้ที่คุณเป็นเรื้อรังแล้วคุณต้องจัดการถ้าวันนี้คุณเป็นปีหนึ่ง2 ปี3 ปีโรคนี้คือสิ่งที่คุณต้องคิดถึงนะ คุณหมอคะสอบถามได้ไหมคะตอนแรกหนูมีอาการชาที่มือค่ะแล้วพอหายชามันปวดแขนเป็นอะไรไหมคะหายชาแล้วปวดแขนเป็นแน่ๆค่ะ เพราะกระบวนการอักเสบมันยังไม่จบครับคุณกนิษฐ์ครับถ้าชาก็ไปแก้ชาก่อน แต่ไม่รู้แก้ชาที่ไหนแล้วทำไมถึงปวดแขนปวดแขนนี่เป็นกระบวนการอักเสบของก็ดูว่าเป็นกล้ามเนื้อเอ็นหรือเป็นกระดูก นะครับคุณคณิตนะอ่ะไปต่อ เคลียร์เนาะ อันนี้เคลียร์เนาะ
โอเคค่ะโอเค
อ่ะมาต่อสวัสดีคุณจำนงฮะสวัสดีฮะสวัสดีคุณอันตภัสสวัสดีคุณรัตสวัสดีคุณปานีสวัสดีทุกคนฮะ
มาสี่ตัวแค่
แป๊บนึงทุกคนผมต้องอยู่คนเดียวนิดเดียวนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มันไม่ขึ้นละ ขึ้นละ ขึ้นแล้วโอเคโอเคอ้าวมันเสียงมันมาอย่างนี้ อ่ะไปต่อ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคกลุ่มนี้ จะกินยากายภาพทั่วๆไปไม่ได้ แบบคุณฝรั่งแบบคุณเยอรมันคนนี้ ถ้าคุณเข้าใจคุณไม่ต้องบินจากเยอรมันมาหาหมอซันก็ได้นะ <laughs> แต่อันนี้คือเข้าใจแล้วว่าคุณภรรยารักษาที่นู่นแล้วมันไม่หายก็เลยมาที่เมืองไทยดูนะฮะเขาบอกถ้าเราไปขึ้นมาหายก็ถึงจะมาหาหมอซัน อันนี้เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอันที่สามครับเมื่อกี้อะไรคือกล้ามเนื้อทั่วไปนะอันที่สองคือกล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังนะ อันที่สามถ้าเป็นลักษณะของคนปวดมากอย่างเคสล่าสุดที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังคุณผู้หญิง ก้มไม่ได้เงยลำบากก้มแล้วเจ็บแล้วก็ ไม่สามารถทนกับการนั่งแล้วคอตรงเฉยๆได้ต้องอยู่ในท่านอนซึ่งนอนบางครั้งก็ต้องอาศัยหมอนและบางทีก็เจ็บมาก ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ขอประทานอภัยถ้าคุณเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมคืออะไร ไปหาครับไปหาสาเหตุ ต้องไป MRI ไปเอ็กซเรย์ดูว่ามีปัญหาหรือเปล่า เพราะมันจะไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังแค่นี้แล้ว ขึ้นหรือยัง มันจะไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออักเสบผังผืดเรื้อรังแค่นี้แล้วฮะ มันจะมีอะไรที่มากกว่านั้น ซึ่งถ้าเป็นคนไข้ของหมอฟันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกลักษณะของหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ใครได้ที่รู้จักหมอนรองกระดูกคอเสื่อมบ้างฮะ ใครรู้จักหมอนรองกระดูกคอเสื่อมบ้างฮะ ขึ้นแล้วดีใจจังนี่ฮะที่เมื่อกี้ผมบอกเห็นนะ มันจะเป็นจุดๆแบบนี้นี่ การเป็นจุดๆแบบนี้เนี่ยการกินยาทั่วๆไปอาจจะเข้าไม่ถึงครับ อาจจะเอาไม่จบอาจจะเอาไม่ได้อาจจะเอาไม่หมด โอเคเนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวผมให้ดูเคสเดี๋ยวผมมีเคสให้ดู คุณจะได้เข้าใจ อย่างล่าสุดอันนี้ไม่ใช่ล่าสุดอันนี้นานละอันนี้เคสเก่าละแต่ว่า มันเป็นคลาสสิก อ่ะทุกคนดูนี่ฮะ มันเป็นคลาสสิก classic case นี่ฮะ เคสนี้ก็ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง แล้วก็เป็นโรคที่สองที่เมื่อกี้หมอซันบอกนี่ฮะปวดคอบ่าไหล่ล้าวลงสะบักเป็นมา3 ปีแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นหมอนรองกระดูกเส้นหรือเปล่าเมื่อปลายปี63นี่อันนี้คือเคสที่คลาสสิกแล้วคนไข้แบบจากอเมริกานะให้หมอซันช่วยจัดยาไปให้ ผ่านมาที่หมอการวิจัยไม่บอกแม่นยำบางคนบอกเป็นออฟฟิศซินโดรมบางคนบอกเป็น myofascial pain นี่ไงที่เมื่อกี้หมอซันบอก ออฟฟิศซินโดรมเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นความกว้างๆ myofascial pain เป็นลักษณะของ หนักกว่าเมื่อกี้คือมีลักษณะของผังผืดที่เมื่อกี้หมอซันพูดไป ทันไม่ทัน ทันไหมฮะทันไหมฮะทันไหมฮะนะฮะ เคยเป็นข่าวแล้วรักษาคุณหมอเนี่ยราคาเหรอครับคุณคำนงเอ๊ะคนไหนเนาะสวัสดีครับสวัสดีคุณแคทริยานะฮะสวัสดีฮะ ไปต่อ ทำให้ดิฉันไม่ทราบว่าตัวเป็นอะไรกันแน่ทำไมรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายปวดนะไปนวดก็แล้วเห็นไหมฝังเข็มก็แล้วนี่นะจัดกระดูกก็แล้วฉีดสเตียรอยด์ก็แล้วทำทุกวิธีทางก็ไม่หายค่ะ วันหนึ่งหมอฟันเคยพูดเรื่องของพี่ตูนบอดี้สแลมมีปัญหาเรื่องการปวดคอเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วไปผ่าตัด นะปรากฏว่าดูคลิปนั้นก็เฮ้ยเรียนไคสีแล้วก็กินยาจาก 6 7 หรือ 1 3 ก็คุ้มค่ามากๆค่ะติดตามหมอซันตลอดคิดว่าจะไปพบคุณหมอที่บางปะกงนี่คือคลิปอันนี้คือเก่าแล้วนะเคสเก่าแล้วตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพกรีฑาแล้ว นี่แหละฮะ ที่หมอซันจะสื่อ เห็นไหม พอคุณไม่เข้าใจว่าคุณเป็นโรคอะไร ไปผิดโรค เคสนี้หมอบอกว่าเป็น myofascial pain แต่จริงๆคนไข้เป็นอะไรครับหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาท ผมพูดอีกครั้งพูดเหมือนเดิมพูดหลายรอบแต่ก็ขอพูดต่อไป ผมถามคุณตรงนี้ วันนี้คุณปวดหัวคุณกินยาแก้ปวดท้องอาการปวดหัวคุณหายไม่หาย หายไหมฮะ หายไหมฮะใครว่าหายพิมพ์หายมาใครว่าไม่พิมพ์ว่าไม่มา ใครว่าหายพิมพ์หายมาใครว่าไม่พิมพ์ไม่มา คุณตเดียบอกว่า ยายปวดคอเลยไปฉีดยากลับมาเดินไม่ได้อุ้ยเป็นกำลังใจให้นะ <laughs> เป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคุณทัศนียานะ อันนี้ผมไม่ได้นี่นะฮะอันนี้ผมอ่านจากคอมเมนต์นะฮะ เป็นอยู่ค่ะตอนนี้ทรมานมากคุณสอนบอกไปกินยาครบถูกถึงฮะ คุณสอนฮะเราจะจบเคสนี้ก็กินยาครบถูกถึง ไม่ฮะเห็นไหม วันนี้คุณปวดหัวคุณไปกินยาแก้ปวดท้องมันไม่มีทางหายฮะ ยังไงก็ไม่มีทางหายฮะ ใช่ยัง มันผิดโรค มันผิดโรค วิธีเดียวกันรักษาโรคเหมือนกันไม่ได้ คนปวดกล้ามเนื้ออักเสบคุณกินยาคลายกล้ามเนื้อกินยาแก้ปวดก็จบ แต่ถ้าคุณเป็นหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทเหมือนเคสนี้ที่หมอซันจัดยาให้อยู่ที่อเมริกา แค่ปรับยาเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทตัวเดียวอาการคนไข้ดีขึ้นเลย เห็นยังเพราะฉะนั้นคุณจะกินยารักษาปวดหัวด้วยยาแก้ปวดท้องไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะหรือถ้ายิ่งกว่านั้นถ้าสมมติคุณเป็นไมเกรนคุณจะกินแค่พาราแล้วกะว่าหายไมเกรนเป็นไปได้ไหมฮะก็เป็นไปได้แต่น้อยมาก เพราะอะไรฮะยาไม่ครบไงฮะ เคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ไหมฮะ รู้หรือยังฮะ ไม่ใช่วันนี้ผมปวดผมจั่วหัวว่าอะไร ผมจั่วหัวว่าวันนี้ฮะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่จนนอนไม่หลับคนไข้ทำไงฮะไปกินยานอนหลับฮะ แล้วกะว่าให้หลับครับปรากฏว่าไงฮะติดยานอนหลับครับ เอาออกได้ไหมฮะไม่ได้ครับ รักษาถูกทางไหมฮะ ก็เหมือนจะถูกฮะแต่การรักษาเรื่องนอนไม่หลับเป็นการรักษาที่ปลายเหตุครับ ต้นเหตุคืออะไรครับคุณปวดครับ คุณเข้าใจยัง ว่าทำไมคุณถึงไม่หายสักที เก็ตปะเอาหนักกว่านั้นไหมฮะ อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งเจอคนไข้คนหนึ่งครับเคสนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ตอนแรกครับคนไข้ผมเล่าให้ฟังในไลฟ์หนึ่งแล้วฮะคนไข้มีเรื่องการปวดบริเวณของมือเป็นผู้บริหารไปเล่นกอล์ฟ อาการปวดตึงร้าว มาถึงคอ ปรากฏว่าเคสนี้จริงๆแล้ว ไปบอกว่าเป็นลักษณะของ MI เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นแล้วไปเลยไปผ่าตัด ไปผ่าตัดปรากฏว่าอาการปวดไม่ดีขึ้นอาการปวดแย่ลงจากที่ไม่เคยปวดร้าวเริ่มมีอาการปวดร้าวลงมาที่แขนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามแล้วไงต่อฮะ เครียดไหมฮะผ่าตัดไม่หายเครียดฮะ นอนหลับไหมฮะไม่หลับครับ ทำไงต่อฮะเซ็งฮะ ทำไม ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ฉันไม่น่าไปผ่าเลย โถ่เอ้ยก็เห็นบอกว่าหาย 100% แล้วก็โทษตัวเองฮะ รู้สึกผิดครับ เสียใจฮะหมดไป 390,000 คำตอบที่ได้คือไม่หายครับ ผมไม่ได้บอกการผ่าตัดไม่ดีการผ่าตัดเป็นการรักษาวิธีหนึ่งแต่อาจจะมีผลแล้วแต่คุณที่บอกว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์เวลาคุณผ่าตัดคุณต้องคุยกับหมอผ่าตัดที่ดีว่าเฮ้ยมันต้องระมัดระวังอะไรหรือว่าต้องดูแลตัวเองไงบ้าง ไม่งั้นคุณจะเห็นว่าคนไข้หลายคนที่ผ่าตัดแล้วไม่หายมาหาหมอซันเยอะมากซึ่งจริงๆผมบอกคุณตรงนี้เลยนะผมไม่ชอบเคสที่ผ่าตัดเพราะมันเป็นเคสแก้การรักษามันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนเคสที่ยังไม่ผ่าเคสที่ไม่ผ่าเวลาหมอซันรักษาจะง่ายกว่าเยอะฝังเข็มไม่กี่ครั้งบางทีก็ดีขึ้นเลยแต่เคสผ่ายังไงคุณต้องฝัง10 ครั้งขึ้นแน่นอน โอเคเนาะ แต่สิ่งที่หมอซันจะสื่อคือดราม่า เซ็งเบื่อปรากฏว่าไงฮะได้ยาแก้ซึมเศร้ามา คำถามฮะยาแก้ซึมเศร้ารักษาปวดคอบ่าไหล่ไหมฮะ ไม่ได้รักษา แต่เพราะปวดคอบ่าไหล่แล้วไม่หายฮะแล้วไปผ่าตัดแล้วไม่ดีขึ้นฮะคุณเลยเป็นซึมเศร้าคุณเลยต้องกินยาแก้ซึมเศร้า โอเคจริงเหรอฮะ เข้าใจยัง ว่าทำไมไม่หายสักที รักษาผิดจุดหรือเปล่าเอายามาดูโอ้โหยานอนหลับบ้าง นะยาซึมเศร้าบ้างยาคลายเครียดบ้างยาคลายกังวลบ้างอะไรเนี่ย และไหนยาแก้ปวดเส้นประสาทโอเคมีกระจึงนึง ทันไม่ทัน เคลียร์ไม่เคลียร์ เอาให้แน่ครับ เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ get ไม่ get ใคร get พิมพ์ get มา ผมไม่ดูอีกเคสหนึ่ง กระดูกคอเสื่อมเป็นมา6 ปีเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้มา6 ปีปวดแล้วตั้งแต่คอบ่าไหล่นะเหมือนกันเลยอาการมันจะคล้ายกันมากครับทรมานมากยกแขนเสื้อถอดเสื้อผ้าแปรงฟันไม่ได้ลำบากมากปวดมากยาที่หมอโรงพยาบาลอื่นแค่กินมากายภาพมาตลอดไม่ดีขึ้นมาเจอหมอซันนะครับปรากฏว่าเริ่มสั่งยามากินไม่อยากเชื่อว่าดีขึ้นวันแรกคือดีใจมากยกแขนไม่ได้เลยจากยกแขนไม่ได้เลยตอนนี้ยกแขนนอนได้จากนอนไม่หลับก็เริ่มนอนหลับนี่ เห็นไหมครับเพราะอะไรครับรักษาถูกโรคครับ ขอบคุณมากครับคุณวันมาทางนี้นะออเก็ตค่ะขอบคุณมากครับไม่ค่ะไม่ค่ะ สวัสดีครับโอเคยอดเยี่ยมมากครับ ส่วนหมอตอนนี้เป็นรองช้ำกินอะไรยาอะไรไม่หายแนะนำยาเลยค่ะ รองช้ำฝังเข็มครับเชื่อผม ง่ายมากถ้าเป็นรองช้ำนะถ้าเป็นรองช้ำจริงๆนะการฝังเข็มช่วยได้ครับตอบคุณอะไรนะคุณสุรินะฮะ โอเคเนาะ สั่งยาไปกดที่ไบโอได้เลยฮะนะฮะหรือกดตรงนี้เลยก็ได้ครับ เคลียร์เนาะ ขอบคุณครับคุณเอสเอบอกว่าไม่หายถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาทุกคนกลับมาวันนี้คุณเป็นโรคอะไรกันแน่ ไม่ใช่ไปกินยานอนหลับ ไม่ใช่ไปกินยาแก้ซึมเศร้า ไม่เอาแต่ไม่ได้บอกว่าไม่กินไม่ได้นะแต่ถ้าสมมติคืองี้เวลามันไม่หายใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าความเศร้าไม่มีจริงเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอมันโหดเกิน ทุกอย่างคือกลางๆครับ ทุกอย่างคือกลางๆผมสอนคีย์แพงให้เอาไหมอันนี้เป็นภาษาทางจิตวิญญาณผมขออนุญาตเสริมไปในไลน์นี้แล้วกัน คุณว่าตอนเนี้ยที่ฝนตก ดีหรือไม่ดีใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่ ตอบมา ตอนนี้ที่ฝนตกหนักมากนะฮะ ใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่ ฟังนะใครว่าดีพิมพ์ดีใครว่าไม่พิมพ์ไม่ มีคนบอกว่าดีค่ะฝนตกหนักนะดี นายบอกว่าดีนายบอกว่าดีฝั่งนี้แหละฮะไม่ อันนี้ดี เห็นไหม มีทั้งตอบว่าดีและตอบว่าไม่ ยกตัวอย่างนี้สมมติว่า ผมเนาะเมื่อก่อนคุณแม่ขายขนมหวาน แล้วก็ต้องเข็นออกไปตลาด เนาะ นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ผมเป็นคนหนึ่งเมื่อก่อนสมัยเด็กนะผมไม่ชอบฝนเลยทำไมรู้ป่ะทุกครั้งที่ฝนตกครับจะขายของไม่ได้ ผมว่าการฝนตกเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะเห็นปะผมตีความแบบนั้นไป เก็ตเนาะ เอาใหม่ วันนี้หากคุณ เป็นชาวสวนหรือเป็นเจ้าของสวนอะไรก็แล้วแต่แล้วมันแรงมากเลยฮะแล้วฝนไม่ตกเลย อยู่มาวันนี้โอ้โหฝนตกลื่นโอ้โหพืชพันธุ์ออกดอกดีมาก สวยงามมากน้ำไม่แรง ดีไหมดีฮะอ้าว ทำไมคุณเป็น เจ้าของสวนบอกว่าดีหมอซันแม่ขายขนมหวานบอกว่าไม่ดี อ๋อแต่ฝนมันตกเหมือนกันนะ เห็นยังขอบคุณมากครับคุณเอที่บอกมีทั้งข้อดีข้อเสีย เห็นอะไรไหม ทุกอย่าง กลางๆมันไม่ได้ดีไม่ได้มีไม่ดี เก็ตปะ แต่ถ้าทำหมอซันตอนนี้ทุกอย่างจะมองให้มันดีหมด มันต้องมีอะไรดีๆกับเรื่องเนี้ยไม่รู้อ่ะมันต้องมีอะไรดีกับเรื่องเนี้ยแต่หลักการ concept ทางจิตเนี่ยบอกทุกอย่างมันจะเป็นกลางๆขึ้นอยู่กับเราไปให้ความหมาย ว่ามันดีหรือไม่ดี get ไม่ get get ไม่ get ทันไม่ทัน ประเด็นกลับมาตรงนี้ฮะ คุณเป็นซึมเศร้า คุณนอนไม่หลับ ไม่ดีนะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ มันดียังไง หรือมันต้องจัดการยังไง มันต้องแก้ไขยังไง กลับไปแก้ที่ปวดคอบ่าไหล่คุณ กลับไปแก้ที่สาเหตุคุณ ไม่ใช่เอาแต่โทษว่ามันไม่ดีโทษว่ามันไม่แย่โทษมันไม่ใช่แบบนั้น กระบวนการความคิดคุณผิดแล้ว ไม่ได้ว่านะ อันนี้ผมกำลังให้คุณตระหนักเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าคุณทำบางอย่างแล้ว รักษาบางอย่างแล้ว เทสบางอย่างแล้วมันไม่จบ แสดงว่ามันมีบางอย่างที่เป็นผิดปกติ คุณต้องกลับมาตั้งหลักตั้งสติ แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ดี คุณรู้ไหมพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกกิริยาประมาณ9เดือน อดข้าวอดน้ำนั่งสมาธิตลอดเวลาจนผอมแห้งแบบไม่มีอะไรเลย ท่านทำจนสุดความสามารถของท่าน ท่านมีวิริยะสุดๆ แต่พอฉันทะวิริยะจิตวิมังสาเกิดมาวิมังสาเกิดมาทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่บรรลุสักที อ๋อ ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลาง เฮ้ย มันมีบางอย่างผิดปกติ ไม่ใช่วันนี้คุณภาคเพียรมากกับการทำกายภาพเป็นเดือนเป็นปี คุณภาคเพียรมากกับการกินยาเป็นเดือนเป็นปี คุณภาคเพียรมากกับฝังเข็มแล้วเจ็บแล้วเดินไม่ได้คุณก็ยังไปอยู่นั่นแหละ คุณต้องกลับมาว่ามันเกิดอะไร ทันไหม วันนี้หัวข้อว่าอะไร วันนี้หัวข้อว่าอะไร ไม่หายสักที เข้าใจยัง ตื่นไหม ตื่นเถิด อยากให้คุณเข้าใจ อยากให้คนรู้นะครับ แล้วกลับมารักษาที่ถูกต้อง นี่ คนหายเยอะแยะ เนี่ย ผมเปิดให้ดูอ่ะ คนหายเยอะแยะ เนี่ย กระดูกคอเสื่อมหายได้ อ่ะ เป็นหนึ่งกระดูก ถ้าคุณเป็นแค่ปวดคอบ่าไหล่ไม่ยากเลย อันนี้เป็นกระดูกคอเสื่อม เห็นไหม ตัดสินใจฝังเข็มมา 11 ครั้งไม่ดีขึ้นนะที่เชียงใหม่ ตัดสินใจจากเดินทางมาหาหมอซันหายปวดจริงแล้วไปกินยาครบทุกถึง เห็นไหม 11 ครั้งไม่ดีขึ้นกลับมาตระหนักแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ดีขึ้น เก็ตยัง เก็ตยัง ผ่าแล้วเนี่ยผ่าแล้วไม่หายมันเกิดอะไรขึ้น เป็นกระดูกคอเสื่อมผ่าแล้วปวดคออะไรมาก ผ่าแล้วไม่หายทำไมเกิดอะไรขึ้น มากินยาครบถูกถึง เก็ตยัง เก็ตยัง ถูก ดูความเป็นจริงนะ หาสาเหตุของโรคและรักษาให้ตรงจุด ขอบคุณมากครับคุณนิตยา เก็ตยัง เข้าใจไหม อะไรอีกอะ เยอะแยะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอโทษ ปิดก่อน หมอไม่ผ่าได้ไหม ผมบอกว่าได้ ไม่ ถ้าผมบอกได้คือได้ ถ้าผมบอกไม่ได้คือไม่ได้นะ อันนี้ผมเคลียร์กันก่อน มาผมบอกไม่ผ่า ไม่ได้ ไม่ได้ต้องผ่า ไม่เอาหมอจะไม่ผ่า อันนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมบอกว่าต้องผ่าคือต้องผ่า แสดงว่าเคสนี้หนักจริง คุณอยู่ใน 10% ที่ต้องผ่าตัด แต่อย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โห ผมว่าเอาอยู่ได้ ถูกปะ ถ้าคุณไม่ต้องการผ่าตัด ก็ไม่ต้องผ่า จบ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนแค่นั้นเลย ง่ายๆ โอเคไหมครับทุกคน โอเคเนาะ โอเคเนาะนี่อย่างนี้อ่ะเคสนี้ ไม่ผ่าได้ไหมผมบอกได้เอาอยู่ ถ้าคุณยังไม่ถึงระดับขนาดอ่อนแรงหนักจนเดินไม่ได้ เคลียร์ยัง ดังนั้นวันนี้ไม่มีอะไรฮะ ไปนะฮะต้องไปแล้วฮะคนไข้มาแล้วฮะปวดคอบ่าไหล่จนนอนไม่หลับไม่หายสักทีเพราะไม่รู้เรื่องนี้ มาดูวันนี้คุณเป็นโรคอะไร กับวันนี้ว่าคุณเป็นโรคอะไรกันแน่รักษาให้ถูกโรครักษาให้ตรงจุด การซึมเศร้าการดราม่าไม่ได้ช่วยคุณดีขึ้นเลย การที่ผมโทษว่าฝนตกทำให้แม่ผมขายของไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้แม่ผมดีขึ้น และไม่ได้ช่วยฝนตกไม่ฝนหยุดด้วยนะ หน้าที่คือทำยังไงที่แบบว่า เช่นเปิดในร้านได้ไหมเปิดในบ้านได้ไหมไม่ต้องไปตลาดได้ไหม เดลิเวอรี่ได้ไหมแบบส่งไปถึงบ้านเลยจะได้ไม่ต้องไปตากฝนได้ไหม คุณเข้าใจไหมเข้าใจกระบวนการความคิดไหม และคุณจะหาทางออกที่ถูกต้อง ทุกอย่างเป็นกลางๆ แต่ถ้าเพิ่มเติมกันที่หมอซันบอก แปลทุกอย่างให้เป็นเรื่องดีให้หมด และมันจะดี แต่จิตวิญญาณเขาจะสอนว่าอันนี้มาจากบาชาเขาบอกว่าทุกอย่างมันกลางๆ ผมเพิ่มฮะถ้าคุณแปลว่ามันดีมันจะดี เพราะสมองคุณมันจะหาสิ่งที่ดี เคเนาะ เคเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปบอกคนอื่นด้วย ปวดขวาตึงข้างขวาบ่าตึงข้างขวาคุณจำนงบอกกินยาก็ได้ครับถ้ายังไม่มาฟังเก่งหมอซันกินยาก่อนก็ได้ฮะ โชคดีที่มาฟังทันคุณละวันบอกขอบคุณมากฮะคุณละวันขอบคุณมากที่มาช่องนี้นะฮะนะฮะ นะใช่ ในช่องของหมอซันมีตัวอย่างคนหายเยอะมากเหมือนมีคนปูทางมาแล้วใช่ถูกต้องอันนี้ดีอันนี้ดี มันมีคนหายเยอะแล้วก็ไปทำให้มันหายดิ ไม่จะไม่หายทำอะไรไม่ได้เมื่อวานก็มีคนเดี๋ยวไม่จบมาพูดบ่นเรื่องปวดแสบร้อนรักษามาทั่วประเทศไทยแล้วผมบอกว่าปวดแสบร้อนหายนะมันก็ปวดมันรักษาไปทั่วประเทศแล้วกินยากายภาพฝังเข็มเจ็บกระเดือกโอ้โหสารพัด คุณก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่วันนี้ผมมาชวนคุณขึ้นมา หัวเราะรัวๆ หัวเราะรัวๆหัวใจรัวๆหัวเราะรัวๆแล้วก็มาหายปวดไปด้วยกัน ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วคนไข้มาแล้วสำหรับ